มีเทคนิคมาฝากสำหรับการที่อยากให้คนรักเราชอบเรานะคะ เราสามารถทำให้ทุกคนรักเราชอบเราด้วยง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราอยากได้สิ่งใดจากคนอื่นนะคะ ก็ให้เราทำสิ่งนั้นกับคนอื่นก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมีเทคนิคง่าย ๆเลยนะคะ เริ่มจากอะไรนะคะ เริ่มจากการยิ้มก่อนค่ะ เมื่อเรายิ้มให้กับคนอื่นนะคะ คนคนนั้นก็จะอยากยิ้มให้กับเราเช่นกันนะคะ จะเป็นยิ้มที่เปิดเผยจริงใจนะคะ เป็นยิ้มที่ ทำให้คนรู้จักเรานะคะ เป็นการเปิดตัวตัวเราให้กับคนอื่นได้รู้จักด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเมื่อไหร่นะคะที่ใครๆยิ้มให้กับเรานะคะ เราเองก็อยากที่จะยิ้มตอบเช่นกันนะคะ และเทคนิคต่อมานะคะ ก็คือการที่เรา ต้องให้คนที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นคนสำคัญค่ะ จะทำยังไงให้เขาเป็นคนสำคัญล่ะนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นคนสำคัญอย่างจริงจังจริงใจนะคะ โดยการที่เราต้องจำชื่อของเขาให้ได้นะคะ เมื่อเราถามชื่อเขาแล้วเราก็จะต้องจดจำชื่อของเขาให้ได้นะคะ นี่แหละค่ะจะได้รู้ว่ามันสำคัญกับเขานะคะ และชื่อของใครนะคะ ก็จะเป็นชื่อที่ไพเราะเสนาะหูสำหรับเขาคนนั้นอยู่แล้วนะคะ เราจึงต้องจดจำชื่อเขาให้ได้นะคะ แล้วก็คุยถึงเรื่องราวของเขานะคะ เวลาที่เราชวนคุย อย่าชวนคุยเพื่อที่จะคุยแต่เรื่องของเราค่ะ ชวนให้เขาพูดถึงเรื่องของเขานะคะ แล้วเขาจะมีความสุขมากๆในการถ่ายทอดความเป็นตัวเขาออกมานะคะ นี่นะคะ ง่ายๆ เท่านี้นะคะ เราสามารถทำได้ไหมคะแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็เอาไปปรับใช้นะคะ และวันนี้เนาะโค้ชอ้วนมีข่าวดีมาบอกนะคะ จากอาจารย์กบและทีมครูระเบิดค่ะ เราเปิดเพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตนะคะ ในนั้นเรามีคอร์สให้เรียนฟรีมากมายเลยนะคะ ทุกๆสัปดาห์มีการเรียนรู้กันตลอด 2 ปีนะคะ ที่ผ่านมาที่เราเปิดเพจนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะต้องสอนฟรีตลอดไปด้วยซ้ำนะคะ เพราะเรามีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้นะใครที่ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ยอดเยี่ยมนะคะ เรามีคอร์สที่ชื่อว่า ความสัมพันธ์ขั้นเทพ แล้วก็การสื่อสารขั้นเทพด้วยนะคะ ใครที่ต้องการปรับความสัมพันธ์นะคะ ปรับในการสื่อสารของเราให้ดีขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเรียนรู้คอร์สนั้นได้นะคะ คอร์สนี้มีราคานะคะ ราคาคอร์สตอนนี้ต้องบอกว่าคอร์สเซตของเรานะคะ มี 10 คอร์สเลยนะคะ 10 คอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์สที่ทำให้เราได้เรียนรู้จักตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนรอบข้างด้วย เวลาเราสื่อสาร เวลาเราทำความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราจะได้ทำด้วยความเข้าใจนะคะ คอร์สเรียนนี้นะคะ ราคาคอร์สละ 199 บาทนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็สำหรับคอร์สเซตตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นเอง เราได้ 10 คอร์สเรียนเปลี่ยนชีวิตนะคะ ที่สามารถดูทบทวนย้อนหลังใน Facebook กลุ่มปิดได้ตลอดนะคะ เราสามารถที่จะมาย้อนทบทวนบทเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถจัดเวลาเข้าเรียนรู้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ เพราะตรงนี้นะคะคอร์สเรียนเนี้ยยังมีให้ท่านเข้าเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ รวมทั้งนะคะ เมื่อเราเข้ามาเรียนรู้แล้วเราสงสัยประเด็นไหน เอ๊ะ ดูซ้ำสิ เอ๊ะ เราพลาดอะไรไป เฮ้ย ทำไมเราเอาไปใช้ เอ้ย เอากลับมาทบทวนใหม่สิว่า เฮ้ย ฉันพลาดตรงไหนไป ทำไมฉันไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทบทวนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ เราเมื่อท่านซื้อคอร์ส 10 คอร์สนี้นะคะ เรามีพิเศษมากๆเลยนั่นก็คือคอร์สตกตะกอนออนไลน์นะคะ เป็นการ coaching ฟรีกับอาจารย์กบและทีมครูระเบิดนะคะ ก็ต้องบอกว่านี่คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะ ท่านใดที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตนะคะ เราจ่ายค่าคอร์สเรียนอ่ะโอ้โหหลายเยอะมากเลยค่ะ แต่มันไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ลองวันนี้เรามาจ่ายดูนะคะ ไม่ถึง 1,000 บาทค่ะ แต่เปลี่ยนชีวิตคุณรอบด้านทั้งความสัมพันธ์นะ การสื่อสาร การเงิน สุขภาพ เห็นไหมคะ รอบด้านจริงๆ รวมทั้งการสร้างตัวตนด้วย โอเคไหมคะ ท่านที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ สามารถทักหาทีมครูระเบิดได้นะคะ และรับสิทธิพิเศษนี้ไปเป็นของท่านค่ะ ถ้าหากว่าท่านคู่ควรนะคะ สวัสดีค่ะ